ผลการปฏิบัติงานครั้งที่สอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านฝาง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนุรัตน์ บรกต ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านฝาง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า ประกอบด้วยบุคลากร คือ นางสาวสุพรพักษ์สอนอ้น ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวอินทิราแสงสุข ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า เดิมทีตั้งอยู่ที่บ้านหนองสวรรค์หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น และได้มาขอใช้สถานที่โรงเรียนเขื่อนกระพีศึกษา และปัจจุบันได้ทำประชาคมขอใช้ อาคารสุขศาลา บ้านเขื่อนหมู่สี่ เป็นที่ตั้งศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า มีแหล่งเรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรผสมผสาน ณ บ้านหนองสุขเจริญ หมู่ที่ สิบสาม แหล่งเรียนรู้ทางด้านโบราณสถาน ณ บ้านบึงสว่าง หมู่ที่ สิบเอ็ด แหล่งเรียนรู้ทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม ณ วัดโพนเลา หมู่ที่ สาม จำนวนนักศึกษาระดับประถมศึกษา สาม คน มัธยมศึกษาตอนต้น ห้าสิบสอง คน มัธยมศึกษาตอนปลาย แปดสิบสี่ คน รวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน จำนวนผู้มีสิทธิสอบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ผู้เข้าสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้มีสิทธิสอบ เอ็น เน็ต สิบห้า คน ผู้เข้าสอบ สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ด้านการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมโครงการรู้ทันรู้คิด พิชิตยาเสพติด ณ ศกรระดับอำเภอบ้านฝาง ด้านการศึกษาพัฒนาสังคมชุมชน จัดกิจกรรมโครงการ ชุมชนเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน ณ บ้านหินฮาว หมู่ที่ สี่ ตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น การศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมโครงการปลูกปัญญา พัฒนาชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนเมขลา หมู่ สี่ บ้านหินฮาว โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำแหนมหมูสร้างรายได้ ณ บ้านหนองชาติ หมู่ สอง หลักสูตรการทำแหนมซี่โครงหมู ณ บ้านเขื่อน หมู่ สี่ หลักสูตรการทำคลองแคลงกรอบ ณ บ้านหนองบัว หมู่ หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรการสานตะกร้าพลาสติก ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย งานกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับห้องสมุดเคลื่อนที่ออกบริการความรู้และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านเหล่า งานตามนโยบายเร่งด่วน เข้าร่วมอบรม ระบบการบริหารการเรียนรู้ออนไลน์ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาในการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็นเน็ต กิจกรรมการมีส่วนร่วมกับเครือข่าย เข้าร่วมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ร่วมกับเทศบาลตำบลป่ามะนาว เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เทศบาลตำบลบ้านฝาง เข้าร่วมโครงการ เติมแฮงแบ่งปัน สานฝันโคกหนองนา ดีเด่น ระดับจังหวัด ณ แปลงโคกหนองนา ของนายสำราญ แฝงฤทธิ์ บ้านหนองคลอง ตำบลป่ามะนาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านเหล่า ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับเวลาและการรับฟังค่ะ